เอาล่ะครับ และอีกหนึ่งผลโหวตที่เพื่อนๆอยากให้ผมทำก็คือ Skibidi Zombie ของจักรวาลของคุณ Monster Up ครับ แล้วคือผมไปดูมาแล้วคือมันจะจัดของจริงครับ โดยที่ในคลิปนี้ผมขออนุญาตของคุณ Monster Up เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคำเตือน เนื้อหามี spoil และผลงานทั้งหมดเป็นของคุณ Monster Up โดยในคลิปแรกเราจะใช้วิดีโอซีซั่นหนึ่งของคุณ Monster Up นะครับ เปิดฉากมาเราจะได้เห็นตัวของ Point of View Cameraman ที่กำลังอยู่ในสงครามระหว่าง Skibidi Toilet กับพันธมิตรครับ แต่ทว่าในเบื้องหน้าของเราก็ได้มีเครื่องบินตกลงมาครับตูมก่อนที่ Point of View Cameraman จะเห็นว่าในเบื้องหน้าของพี่แกมีพวกพันธมิตรกับ Skibidi Toilet หนีตายกันมาเพียบเลยครับแหมแต่เรียกได้ว่าสมแล้วที่เป็น Point of View Cameraman ครับ เพื่อนๆเขาหนีตายกันขนาดนี้ พี่แกยังมายืนรอดูอีกว่าพันธมิตรหนีอะไรกันมา ทันใดนั้นเราก็จะได้เจอกับเจสัน Skibidi Toilet ที่โดนพวกซอมบี้ลุมแทะอยู่ฮะ ขนาดเจสันฆาตกรสุดโหดก็ยังแพ้กับซอมบี้เลยครับ Point of View Cameraman ก็เลยตัดสินใจไปหลบหลังรถครับ เองก็หนีตามเพื่อนๆไปสิโว้ย แต่แล้วในเบื้องหน้าของเขาก็ได้เจอกับซอมบี้ Skibidi Toilet ที่กำลังแทะแล้วก็แพร่เชื้อให้กับ Cameraman อีกตัวอยู่ครับ จังหวะนี้ความอิบหายได้เกิดขึ้นในตัวของ Point of View Cameraman สิครับ เพราะว่า Cameraman ที่โดนแทะไปได้ติดเชื้อซอมบี้และได้กลายมาเป็นซอมบี้เรียบร้อย จังหวะนี้รออะไรล่ะครับ วิ่งสิเอวิ่ง ตัวของ Cameraman ซอมบี้ก็ได้กระโดดกระโจนเข้าหา Point of View Cameraman ฮะ ตัวของ Point of View Cameraman ก็จะวิ่งแบบสับเกียร์หมา ซึ่งในระหว่างทางเราจะได้เห็นพวกซอมบี้เพียบเลยฮะ แต่แล้วก็ได้มียานของพันธมิตรมารับเขาเอาไว้ได้ฮะ เอาละรีบขึ้นมา และเขาก็หนีขึ้นไปบนยานของพวกพันธมิตรที่สำเร็จ ค่อยยังชั่ว ก่อนที่เบื้องหน้าของเรา เราจะได้เห็นปู่วิทซอมบี้เฉยเลย โคตรหลอน และเราจะได้เห็นข้อมูลใน iPad ของ Point of View Cameraman ครับว่าซอมบี้ไวรัสได้แพร่เชื้อไปเป็นวงกว้างอย่างมากเลยครับ แล้วแม้แต่ประเทศไทย ดินแดนสยามของเราก็ไม่เหลือ ไม่นะ หลังจากนั้นพวกพันธมิตรก็จะลงมาอย่างที่ที่หนึ่ง ตัวของ Point of View Cameraman ก็จะได้เปิด iPad ขึ้นมาดูครับ โดยภารกิจของพวกเขาในรอบนี้ก็คือ เอาปืน เอ็กซ์ สิบแปด มาให้ได้ครับ แต่เหมือนกับว่าในสถานที่แห่งนี้จะเป็นฐานทัพของพวก Skibidi Toilet อีกด้วยครับ ซึ่งในเบื้องหน้าของเราเราจะได้พบกับเจ้า Dual Buzzsaw Skibidi Toilet ร่างซอมบี้อีกด้วย มาถึงคือมันพุ่งมาอย่างเร็ว และได้หม่ำ Cameraman ไปหนึ่งตัวครับเรียกได้ว่าอาหย่อยกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ ตัวของ Cameraman ที่อยู่ข้างๆ Point of View Cameraman ก็ได้ยิงปืนสวนไปครับเรียกได้ว่าในจักรวาลนี้ปืน stun ไม่ใช่คำตอบ แต่เป็นกระสุนเหล็กขนาด เก้า มอมอต่างหาก แต่ก็ยิงไม่เข้าอยู่ดีครับ แล้วมันก็ได้หม่ำ Cameraman อีกตัวเข้าไป พร้อมกับมีน้ำลายสีเขียวออกมาด้วย หรือว่าเรื่องของ Cameraman ถ้าเป็นเรื่องของ Cameraman นี่คือฮาเลยนะ และมันก็ได้อม Point of View Cameraman เอาไว้ในปากครับ ก่อนที่มันจะพยายามกลืนนั่นแหละฮะ แต่ทว่าก็ได้มี Speakerman เฮ้ย นี่มัน Black Speakerman ปะเนี่ย เดี๋ยวนะ แล้วข้างหลังนี่เหมือนจะมีคนอยู่เลยฮะ พี่ Black Speakerman ก็มาอย่างพระเอกเลยครับ พี่ Black Speakerman ดันปากของเจ้า Skibidi Toilet เอาไว้ และได้ช่วยชีวิตของ Point of View Cameraman โดยการโยน Point of View Cameraman ออกจากปาก แต่พี่ Black Speakerman กลับตุยซะเอง โหไม่นะพี่ชาย อะไรกันครับเนี่ย Point of View Cameraman ก็ไม่รอช้าครับ รีบวิ่งไปข้างหน้าต่อ โดยที่เจ้าซอมบี้ Buzzsaw Skibidi Toilet ก็ยังไล่ตามตูดมาติดๆครับ แต่แล้วตัวของ Point of View Cameraman ก็สามารถเล็ดลอดเข้าไปในประตูที่เล็กเกินกว่าที่เจ้า Buzzsaw Skibidi Toilet จะลอดเข้ามาได้ครับ แต่แล้วความไม่หมายก็ยังไม่หมด ตัวของปู่ Witch ซอมบี้ได้ลงมาดักหน้าตัวของ Point of View Cameraman แต่ในจังหวะนั้นก็ได้มี missile ลงมาพอดีครับ ปู่ Witch ซอมบี้ก็เลยวาร์ปหนีไปซะอย่างนั้นอ้าวแสดงว่าปู่วิทนี่ถึงแม้จะเป็นซอมบี้ไปแล้ว แต่ก็ยังมีสมองที่ดีเลิศอยู่ฮะ สามารถวาร์ปหนีได้ซะด้วย ฉลาดนะเนี่ย ก่อนที่เจ้า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet เจ้าเก่าเจ้าเดิม ที่เขมือบพี่แบ็ก Speakerman ไปจะโผล่มาครับ ทันใดนั้นก็ได้มี barrier แบบจักรวาลของแนวดอมสตูดิโอโผล่มาซะอย่างนั้น ตูม เจ้า Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet ถึงกับตุยเย่ไปครับ และเบื้องหน้าของ Point of View Cameraman เราจะได้เห็นตัวของ Plague Doctor ที่ถือขวานปรากฏตัวขึ้นมาแวบๆ ก่อนที่เขาจะวาร์ปหายไป และฉากก็จะตัดมาที่ Point of View Cameraman ต่อครับ ในคราวนี้เขาได้บุกเข้าไปในฐานได้ลึกพอสมควรครับ และเบื้องหน้าเราจะได้เห็นพวก Cameraman ซอมบี้ที่ออกมาจากห้องขังเพียบ Point of View Cameraman ก็ชี้ไปที่ห้อง และบอกเป็นนัยๆให้เข้าห้องนั้นครับ แต่ทว่าก็โดน Cameraman ซอมบี้ปิดประตูกระแทกหน้าเขาให้ และคือลงลิ้นนี่คือกลายเป็นสีม่วงไปแล้วฮะ Cameraman ที่อยู่ข้างหลังก็เลยเปิดฉากยิงซะเลย แต่มันทำให้พวกซอมบี้ได้ยินเสียงฮะ หลังจากนั้นพวกซอมบี้มันก็ได้หลั่งไหลกันเข้ามาเพียบ และได้มีซอมบี้ตัวหนึ่งกระโดดตะครุบใส่ Point of View Cameraman ครับ จังหวะนี้เรียกได้ว่าอิบอายวายป่วงของแท้ และเราจะได้เห็นว่าข้างๆ Cameraman อีกตัวที่มาด้วย ก็โดนแทบไปเรียบร้อย ส่วน Cameraman อีกตัวที่ยิงอยู่ก็ได้หยุดยิง เพราะมีซอมบี้ลอยมาครับ คราวนี้ Point of View Cameraman ก็อิบอายสิครับ แต่แล้วก็ได้มี Skibidi Toilet หัวเกรียนโผล่มาช่วย Point of View Cameraman ได้สำเร็จ ด้วยการเอาหัวกระแทก เอาหัวกระแทกเนี่ยนะ เอ่อ คุณฆ่าพวกซอมบี้ด้วยวิธีอะไรล่ะครับ อ๋อ ผมเอาหัวกระแทกพวกเขานะครับ แต่เจ้า Skibidi Toilet ตัวนี้มันหน้าตาคุ้นๆมากๆอ้อเราเคยเห็นมันในฉากแรกๆมั้งฮะ ซึ่ง Cameraman ที่ถือปืน กับเจ้า Skibidi Toilet ก็จ้องหน้ากันฮะ Skibidi Toilet ก็ร้องออกมาเลยฮะ Skibidi อย่ายิง Skibidi Cameraman ก็คือพร้อมที่จะยิงแล้วฮะ แต่ Point of View Cameraman ก็ได้ห้ามเอาไว้ ใจเย็นก่อนไอ้สองหมอนี่มันเป็นมิตรโว้ย คราวนี้ตรงตึกก็จะสั่นไปหมดแล้วฮะ Skibidi Toilet ก็เลยนำหน้าพวก Cameraman ไป โดยที่เราจะได้เห็นว่าพวกซอมบี้ก่อนหน้านี้คือฟื้นกลับมาหมดแล้ว โอ้โห ไอ้พวกนี้นี่อย่างอืดถึกทนเลย และพวกมันก็ได้หันมาหา Point of View Cameraman ครับ Point of View Cameraman ก็เลยปิดประตูห้องน้ำทำให้พวกมันเข้ามาไม่ได้ครับ ก่อนที่ในเบื้องหน้าเราจะได้เห็น Skibidi Toilet พร้อมกับ Cameraman ที่ต้องเรียกได้ว่าในตอนนี้เป็นเพื่อนกันไปแล้ว นี่มันในที่สุด ผมก็ได้เห็นเนื้อเรื่อง Skibidi Toilet กับ Cameraman เป็นเพื่อนกันอีกครั้ง แต่แล้วในเบื้องหน้าของเขาก็ได้มีบอสซอมบี้ตัวใหม่ออกมา โดยที่บอสคราวนี้จะเป็น Speakerman ซอมบี้ฮะ คือผมดูแล้วไม่ได้รู้สึกว่าดู Skibidi Toilet ฮะ เหมือนผมดู Resident Evil โอ้โห ถ้ามีหลอด เอช พี หน่อยนะใช่เลย ถัดมาในคลิปซีซั่นสองครับ เปิดฉากมาในห้องน้ำห้องเดิม คราวนี้พวกซอมบี้จากตอนที่แล้วมันกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาในห้องน้ำ Point of View Cameraman ของเรา ก็เลยไปเอาตู้ดันมาคว่ำขวางทางเอาไว้ เพื่อไม่ให้มันดันประตูเข้ามาได้ครับ และแถมนิ้วกลางไปให้อีกหนึ่งที ซึ่งเจ้า Skibidi Toilet เพื่อนรัก เพื่อนรักอีกแล้วสินะ ก็ได้นำทางไปฮะ Cameraman เองก็เหมือนจะเห็นด้วย และได้เดินตามไป โดยที่พอเขามองเข้าไปข้างล่าง ก็จะได้เจอกับ Speakerman ตัวหนึ่งด้วยฮะ Point of View Cameraman ในจังหวะนี้ก็กระโดดลงไปเลย แต่ที่ไหนได้ มันคือบอสซอมบี้ Speakerman โว้ย ตัวของบอสซอมบี้ Speakerman ก็ได้เอาเลื่อยฟันไปหนึ่งที แต่ Point of View Cameraman ก็หลบได้ครับ และ Cameraman ที่อยู่ข้างหลังก็จะช่วยยิง support ครับ ตัวของซอมบี้ Speakerman ก็เลยยิงสวนไป Cameraman ที่ช่วยยิงก็เลยต้องกลิ้งตัวหลบไปฮะ แต่ในระหว่างนั้นที่เจ้าบอสกำลังยิง เขาก็โดนสวนมาด้วยอะไรสักอย่างฮะ ซึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็นฝีมือของ Skibidi Toilet มั้งครับ ซึ่งคราวนี้พวกเขาตัดสินใจหนีต่อครับ พอ Point of View Cameraman เข้าไปในห้องหนึ่ง เขาก็ได้เอามือกดสวิตช์ปิดประตู แต่เหมือนว่าเจ้าบอสตัวนี้มันจะฉลาดฮะ บอสซอมบี้ Speakerman ได้ใช้คลื่นเสียงยัดประตูแหกเลย แต่พวกเขาก็ต้องหนีต่อไปครับ ซึ่งในเบื้องหน้าของ Skibidi Toilet เพื่อนใหม่ของเรา ก็ได้มีพวก Skibidi Toilet มาดักหน้าเอาไว้เพียบเลยครับ ซึ่งความวิหมายก็ได้เกิดขึ้น เพราะว่าตัวของบอสก็ได้มาแล้วเช่นกัน แต่แล้วก็ได้มียานของพันธมิตร ยิงสกัดช่วยเอาไว้ได้สำเร็จ ซึ่งพวกเขาก็เลยเดินทางเข้าไปต่อครับ โดยที่ในทางเข้าก็จะมีเซ็นเซอร์เสียงด้วยครับ ตัวของ Skibidi Toilet ก็เลยพูดไปว่า Skibidi และพวกเขาก็สามารถเข้าไปในห้องวิจัยแห่งหนึ่งได้สำเร็จ และแล้วในที่สุดเราก็ได้ถึงจุดหมายของภารกิจของเราได้สำเร็จฮะ ปืน เอ็กซ์ สิบแปด ที่เป็นเป้าหมายของภารกิจนั่นเอง ตัวของ Cameraman ก็ไม่รอช้า หยิบปืน เอ็กซ์ แปด ขึ้นมาพร้อมบวก และในเบื้องหน้าของ Point of View Cameraman ก็จะมีไฟล์วิดีโอที่เป็นเรื่องราวของปู่วิทย์ที่ได้ทดลองไวรัส สิบเก้า แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูดีๆ ตอนแรกชิปมันเป็น controller สิบเก้า แต่แล้วมันโดนสับเปลี่ยนไปเป็นไวรัส สิบเก้า โดยฝีมือของใครบางคน ซึ่งถ้าให้ผมเดา ผมคิดว่าน่าจะเป็นความพยายามของปู่วิทย์ที่คิดจะควบคุม Cameraman นั่นเอง แต่แล้วมันก็ได้เกิด error ขึ้นซะได้ ก็จะไม่ error ได้ยังไงล่ะปู่ ชิปของเองอะโดนเปลี่ยนจาก controller ที่ควบคุมกลายไปเป็นไวรัส สิบเก้า ไปแล้ว ปู่วิทย์ก็ได้มาดูฮะ เฮ้ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นกันเนี่ย Cameraman ที่โดนไวรัส สิบเก้า เข้าไป ก็ได้กลายพันธุ์และได้มาแพร่เชื้อให้กับปู่วิทย์เรียบร้อย จบกัน ตัวของ Point of View Cameraman ก็ได้ไปหยิบไวรัส สิบเก้า ขึ้นมาครับ แต่แล้วในเบื้องหน้าของพวกเขาก็ได้มีเจ้าบอส เจ้าเก่าเจ้าเดิมโผล่มาครับ มาถึงมันก็คำรามเลยฮะ นี่มันฉากเปิดตัวของบอสในเกมชัดๆ แถมมีพวกลูกน้องคาเมล่าซอมบี้โผล่มาอีกเพียบเลยครับ แต่ก็เจอ Point of View Cameraman ยิงทิ้ง จิ้ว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 ตัวเย่ไปหมด จังหวะนี้ตัวของบอส Speakerman ซอมบี้ได้คืบคลานเข้ามาครับ Point of View Cameraman ก็พยายามจะยิงสกัดเอาไว้ด้วยปืน เอ็กซ์ แปด แต่แล้วก็ได้มี Detainer Astro Toilet โผล่มาเฉยเลย บ้าเอ๋ยอย่างเหนือ จังหวะนี้ Detainer Astro Toilet ได้สกัดกั้นเจ้าบอสซอมบี้เอาไว้ ส่วนตัวของ Point of View Cameraman ก็ได้เดินทางไปต่อครับ และเราจะได้เห็นตัวของ Plague Doctor อีกครั้ง ซึ่งตัวของ Point of View Cameraman ก็ได้เดินขึ้นไปในยาน พร้อมกับ Hydra Skibidi Toilet ที่อยู่บนยานด้วยอ้อแล้วก็มี Skibidi Toilet อีกตัวด้วยครับ จักรวาลนี้ผมเลยอย่างชอบ จากศัตรูกลายเป็นมิตรไปหมดแล้ว และเดี๋ยวดิวแมนก็ยังมางั้นเหรอ นี่มันจักรวาลโคตรรวมมิตร เดี๋ยวนะ Skibidi Toilet อีกตัว มันเป็นคอ Skibidi Toilet เวอร์ชันโดนเย็บปากแบบสวยงามซะด้วย ซึ่งพวกเขาก็ได้เดินทางไปต่อ แต่เดี๋ยวนะ พี่ Detainer Astro Toilet แพ้บอสไปซะแล้ว ไม่ ทันใดนั้น ตัวของ iPad ก็ได้แจ้งข่าวขึ้นมาว่าคำเตือนในขณะนี้ฐานทัพได้ถูกจู่โจม รีบส่งปืน เอ็กซ์ สิบแปด มาด่วน และฉากก็จะตัดมาหา Detainer Astro Toilet อีกครั้ง เรื่องก็จะเฉลยว่าจริงๆแล้ว Detainer Astro Toilet สามารถปราบเจ้าบอส Speaker Zombie ไปได้แล้ว แต่ทว่าเจ้า Plague Doctor ได้มาท้าทาย Astro Toilet เฉยเลย Astro Toilet ก็เลยพุ่งเข้าไป แต่โดนท่าเวทมนต์ของ Plague Doctor เข้าไปทำให้เขากระเด็นล้มลงไปนอนเลยฮะ และเขาก็โดนบอส Speaker Zombie กระทืบต่อเฉย จังหวะนี้ผมละสงสาร Detainer Astro Toilet จริงๆ ซึ่ง Detainer Astro Toilet ก็ได้ตุยลงในที่สุดก่อนที่ Plague Doctor จะพูดอะไรสักอย่างครับ ซึ่งในตอนนี้เดาไม่ยากเลยฮะ คนที่เปลี่ยนชิปของปู่วิทย์ก็คือตัวของ Plague Doctor นั่นเอง อะไรกันครับเนี่ย ฉากก็จะตัดมาต่อในยานครับ และในจอเราจะได้เห็นคลิปของคุณ Just Cozy และเราจะได้เห็นคำว่า wanted ที่มีแนว YouTube อยู่มากมายเลยครับ มีทั้ง Hot Sauce Beat และอีกหลาย ๆ แนวเลยครับ ซึ่งในขณะนี้ตัวของปืน เอ็กซ์ สิบแปด ก็ได้เชื่อมต่อเข้ากับระบบเป็นที่เรียบร้อย และทำให้เราได้เห็นว่าตัวของปืนสามารถปรับแต่งได้และมีหลายฟังก์ชันอย่างมาก โดยฟังก์ชันการโจมตีแบบปกติ จะมีพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และใช้พลังงาน ห้าเปอร์เซ็นต์แต่สิ่งที่ Cameraman ตัดสินใจก็คือปลดฟังก์ชันของปืนให้เป็นปืน railgun ที่มีพลังโจมตีแรงจัดๆแต่ก็ใช้พลังงานเยอะอย่างมาก แต่แล้วก็ได้มีใบมีดปริศนามาบาดยานบินของพวกพันธมิตรครับ ก่อนที่ทุกคนจะร่วงหล่นลงมาเรียกได้ว่าพอทุกคนหล่นลงมา ก็คือโดน Detainer Astro Toilet ร่างซอมบี้ไล่บี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ ไม่นะ ผมละโคตรสงสารพี่ Detainer Astro Toilet เลย ซึ่งในเบื้องหน้าของ Point of View Cameraman ก็จะมีปืน เอ็กซ์ สิบแปด ที่โดนเปลี่ยนให้เป็นปืน railgun ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอยู่ครับ เขาก็รีบหยิบขึ้นมา และได้เอาปืนเล็งยิงใส่ Detainer Astro Toilet แขนหลุดเลยฮะ Detainer Astro Toilet ก็ถึงกับคำรามใส่ และได้บินหนีไปตั้งหลัก เพื่อที่จะโจมตี Point of View Cameraman ครับ แต่ความอิบอายก็ได้เกิดขึ้น เมื่อปืน เอ็กซ์ สิบแปด ที่อยู่ในโหมด railgun ต้องชาร์จพลังนานอย่างมากฮะ Point of View Cameraman ถึงกับทุบปืนไปหนึ่งที และเจ้า Detainer Astro Toilet ก็ได้พุ่งมาพร้อมกับการควงรถมาเขวี้ยงใส่ Point of View Cameraman ครับ แต่ยังดีที่หลบได้ ไม่งั้นบี้ไปกับรถแน่นอน Point of View Cameraman ที่ตั้งสติได้ ก็เผชิญหน้ากับ Detainer Astro Toilet อีกครั้ง แต่ทว่าก็ได้มีปืนมาช่วยยิงสกัดเอาไว้ และคนที่ช่วย Point of View Cameraman ก็คือลุง G-Man เวอร์ชันโรบิน ก็ดูดิ ใส่แว่นมาเสมือนโรบินเลย แต่เจ้า Detainer Astro Toilet ก็ได้คำราม และเรียกปู่วิทย์มาครับ จังหวะนี้ลุง G-Man สุดเท่ของเรา ก็ได้เริ่มปะทะกับปู่วิทย์แล้วโว้ย และเรื่องก็ได้จบลงไปครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านมากๆนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ของคุณ Monster Up ด้วยนะครับ ผมถือว่าทำออกมาได้โคตรดี แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ